พระคำยามค่ำคืน ผู้อยู่เคียงข้างเรา ในการสู้คดีครั้งแรกของข้าพเจ้า ไม่มีใครอยู่ฝ่ายข้าพเจ้าเลย ทุกคนทิ้งข้าพเจ้าไปหมด แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เคียงข้างข้าพเจ้า จากพระธรรม2ทิโมธีบทที่4ข้อ16ถึงข้อ17ประสบการณ์อาจารย์เปาโลสมัยนั้นไม่แปลกไปจากสังคมสมัยนี้ คือเราหาเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขที่มั่นคงได้ยาก อาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึงทิโมธีลูกฝ่ายวิญญาณที่เขารัก และยังเป็นเพื่อนที่อยู่เคียงข้างกับเขาตลอดเวลา ไม่ว่าทุกข์หรือสุข พูดถึงสถานการณ์ที่เขาอยู่ในความยากลำบากขณะนั้น ถูกจำจอง ถูกใส่ร้าย และยังระบายความในใจขณะที่ต้องเผชิญกับปัญหาถูกใส่ร้าย มองหาเพื่อนสักคนก็ไม่มี ไม่มีใครอยู่ข้างฝ่ายข้าพเจ้าเลย ประสบการณ์ของเขาเป็นเสมือนกับพระเยซูคริสต์ที่ถูกจับ ถูกใส่ร้าย ไม่มีสาวกที่เคยติดตามพระองค์ถึง3 ปีกล้ายืนเคียงข้างพระองค์จนวันสุดท้าย ยิ่งไปกว่านั้นอีก บางคนทรยศขายพระเยซู บางคนปฏิเสธไม่รู้จักพระองค์ หลายคนหนีหลบซ่อนไม่กล้าเปิดเผยตนเอง ความโดดเดี่ยวในเวลาแห่งความยากลำบากเป็นความเจ็บปวดที่สุด เพราะในเวลาเช่นนี้ เราต้องการพบใครสักคนหนึ่งที่เข้าใจ และเห็นใจเพื่อเป็นกำลังใจ ทั้งองค์พระเยซูและอาจารย์เปาโลเผชิญกับความโดดเดี่ยว โดยไม่มีความขมขื่น ทั้งพระเยซูและอาจารย์เปาโล อธิษฐานขอพระเจ้าทรงให้อภัย แต่สิ่งที่ให้กำลังใจพวกเราจากคำของเปาโลก็คือ ถึงแม้ว่าคนทั้งหลายจะหนีไปจากเราในเวลาที่ต้องเผชิญกับความทุกข์ แต่พระเจ้าอยู่เคียงข้างเราเสมอ เราไม่ได้สู้ในสงครามชีวิตโดยลำพัง วิกฤตของชีวิต บางครั้งจะมีคนทั้งโลกอยู่เคียงข้าง ก็ไม่สามารถช่วยเรานอกจากพระเจ้าเท่านั้น พี่น้องที่รักทั้งหลาย การให้กำลังใจและอยู่เคียงข้างผู้ทำดี ทำเพื่อความสุขของคนส่วนรวม สมควรได้รับกำลังใจ อย่ามองเพื่อนมนุษย์เป็นคู่แข่ง แต่ให้มองดูเป็นเพื่อนร่วมการเดินทางที่ยาวไกล วันนี้ผมอาจารย์ชวนพิษ และอาจารย์มีชัยโกแว ลูกชายของผม ที่ร่วมรับใช้ในพระเจ้าวันนี้แล้ว ขอเป็นเพื่อนอยู่เคียงข้างกับบางคน ที่รู้สึกโดดเดี่ยว และรู้สึกหดหู่ใจ ไม่ได้มีแต่ผมเท่านั้น พระเยซูทรงอยู่ใกล้ๆด้วย ขอให้มีกำลังใจและเข้มแข็ง ในยามทุกข์ใจบางทีเราอาจจะรู้สึกไปเองว่า เพื่อนลืมเราแล้ว แต่แท้จริงตัวเราเองต่างหากที่ปลีกตัวเองออกไปจากเขา ด้วยใจที่ขมขื่น จริงๆแล้วยังมีเพื่อนแท้ และหวังดีหลายคน ที่หวังดีต่อเราตลอดเวลา หยุดคิดว่าพระเจ้าลืมเรา หยุดขมขื่นที่รู้สึกว่าเพื่อนทิ้งเรา จงเงยหน้าขึ้นเถอะครับ ท่านจะพบพระหัตถ์ที่มีรอยตะปูอยู่ตรงหน้าท่าน จงยื่นมือของท่าน จับและพระองค์จะพาท่านไปในทางแห่งความปลอดภัย ขอให้ผู้อยู่เคียงข้างเราเสมอ นำพาชีวิตของเรา ไปสู่พระพรสู้ๆครับท่านผู้ฟังรายการค่ำคืนนี้อธิษฐานแล้ว นอนหลับพักผ่อน วันพรุ่งนี้ดำเนินชีวิตต่อไปพระพร รอท่านอยู่และมีพระเยซูคริสต์ทรงเป็นสหายเลิศอยู่เสมอ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ